สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MetalworkingUpdate ในช่วง Engineer อยากเล่า ซึ่งเป็นการแชร์ข้อมูลเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมครับ ผมสุยชลัดตั้งธราธร
ผมนัทก้องณัฐสิทธิ์ยุวเรืองศรีครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงรายการ Engineer อยากเล่าครับคุณสุย
อยากเล่าครับผม
อ๋อโอเคอยากเล่านะครับ Engineer อยากเล่า วันนี้เรามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ การซื้อเครื่องลับคม Cutting Tool นะครับ ซื้อมาแล้วเนี่ยมันลดต้นทุนได้จริงหรือนะครับ มาดูกันครับ
อืม ครับผมอ่าแล้วก็นี่คือหน้าตาของเครื่องลับคม Cutting Tool ชนิดต่างๆนะครับที่มีใช้ในไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานผลิต Cutting Tool แล้วก็สถานที่ให้บริการลับคมต่างๆครับผม
ใช่แล้วครับ มันก็จะมีเครื่องที่เป็นแบบทั้ง ซี เอ็น ซี หรือว่าที่เป็นแบบเมนวลนะครับ เครื่องนี้เนี่ย เครื่องเหล่านี้เนี่ยก็มีแกนในการปรับทิศทางตั้งแต่ สอง ไปจนถึง เจ็ด แกนหรือมากกว่านั้นนะครับ
อืมครับผม
โอเค ในส่วนของตัว Cutting Tool ครับ คุณสุยมันสามารถมี Cutting Tool ประเภทใดบ้างที่สามารถลับคมและนำกลับมาใช้ซ้ำได้บ้างครับ
อืมเริ่มมาเลยก็จะเป็นดอกสว่านชนิดต่างๆเลยครับ สามารถลับคมได้ หลายรูปแบบมากมายครับ แล้วก็มีดอก end mill ทั้ง ball nose bull nose แล้วก็ ball end mill ครับ
อืม
square end mill ก็ได้เช่นกัน ดอก tarp ดอก reamer ดอกสำหรับแกะสลัก engraving ก็ทำได้เช่นกันครับ
อืมก็โดยรวมแล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็น solid cutting tool เนาะ เพราะว่ามูลค่าของตัว solid cutting tool เนี่ยมันมันมีราคาที่สูงนะครับ มีราคาที่สูง
อืม
ถ้าเรานำกลับมาลับคมใช้ซ้ำใหม่ได้เนี่ย มันก็จะช่วยประหยัดได้ไม่น้อยเลยนะครับ แต่มันก็ยังมี cutting tool ที่ไม่สามารถนำกลับมาลับคมได้ มันมีประเภทไหนบ้างครับคุณสุย
อ่าที่ไม่สามารถนำกลับมาลับคมได้ก็จะเป็น ดอก Cutting Tool ที่มีขนาดเล็กกว่า สามมิลลิเมตรลงมานะครับ เพราะว่าความแข็งแรงเนี่ยมันจะเริ่มน้อยแล้ว มันสามารถบิ่นหักได้ง่าย ทำให้การ measuring ของมันเนี่ยไม่ได้ค่านะครับผม
อืม พวกที่เรียกว่าพวก micro micro drill micro end mill พวกนี้นะครับ tool ที่ต้องการความ precision สูงนะครับหรือแม้กระทั่งบางตัวที่แบบเอ่อมันก็มีเทคนิคในการผลิตเทคโนว์ฮาวในการผลิตของเขา
อ่าครับ
ซึ่งเราก็อาจจะสมมุติว่าเรามา regrind เราก็ไม่รู้ว่า geometry ต่างๆมันเป็นยังไงนะครับ
อ่าครับ
อาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิมนะครับทำมาก็เต็มที่ก็อาจจะไปใช้งาน
ครับ
ถ้าเป็น tool ใหญ่หน่อยก็ไปใช้งานกับพวกงานงาน rough ได้นะครับแต่ถ้าเล็กๆในพวกนี้แน่นอนว่าเป็นงานพวกแบบ
อืม
งานละเอียดแล้วไม่ใช่งาน rough แล้ว
อืม
นะครับ ก็โอเคก็เลยไม่เหมาะกับการที่นำกลับมาลับคมใช้ใหม่ได้นะครับโอเคเมื่อพอทราบกันไปคร่าวๆแล้วว่า
ครับ ครับผม
cutting tool ประเภทใดที่สามารถนำกลับมาลับคมได้ cutting tool กลุ่มใดที่ไม่เหมาะกับการนำกลับมาลับคมนะครับ มาดูในส่วนของตัว ต้นทุนกันบ้างครับว่าโอเคมูลค่าการใช้ทุนเท่าไหร่บ้างล่ะถึงเหมาะกับ การที่เราจะลงทุนซื้อเครื่องลับคม Cutting Tool นะครับเท่าไหร่มันถึงจะคุ้มครับคุณสุย
อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่า เรามีการเจาะรูต่อเดือน สามแสน รู สมมติว่า หนึ่ง ดอก ดอก high speed หนึ่ง ดอกเนี่ยสามารถเจาะรูได้ สามร้อย รู แปลว่าเราต้องใช้ดอกดอกอ่าดอก drill ถึง หนึ่งพัน ดอกในการเจาะ สามแสน รูนี้ แล้ว หนึ่งพัน ดอกเนี่ยสมมติว่าดอก หนึ่ง ดอกละ ห้าร้อย บาท ในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราใช้ดอก drill คิดเป็นมูลค่าถึง ห้าแสน บาทเลยครับ คิดเป็นต้นทุน หนึ่งจุดหกหก บาทต่อ หนึ่ง รูครับผม
อืมต้นทุนการเจาะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก บาทต่อรูนะครับส่วนข้อมูลด้านล่างนะครับเมื่อเราลองเปรียบเทียบถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องลับคมเครื่อง Regrind นะครับตัวดอกสว่าน high speed drill ตัวเนี้ยสมมุติว่าเป็น high speed drill นะครับที่เรายกตัวอย่างมา หนึ่งดอกเนี่ย เรามาหักลบตามความยาวแล้วนะครับแล้วก็ตามการสึกหรอของตัวดอกสว่านที่เราใช้งานเนี่ยสมมุติว่าลับได้สิบครั้งนะครับลับได้สิบครั้งแล้วหลังจากการลับเนี่ยโอเคล่ะเรื่องคุณภาพสมมุติว่าอย่างแย่เลยเราทำได้ไม่ดีเท่านะครับเหลืออายุการใช้งานจากเดิมเนี่ยของใหม่สามร้อยรูเหลือเพียงแค่สองร้อยรูนะครับสองร้อยรูเท่ากับหนึ่งดอกเนี่ยเรามาเฉลี่ยกับตัวจำนวนที่ regrind ได้สิบครั้งเนี่ยเราจะได้อายุการใช้งานอยู่ที่ สองพัน รูนะครับ สองพัน รูและถ้าเกิดว่าเราเอามา หารเฉลี่ยกับจำนวนงานที่ต้องเจาะทั้งหมดเนี่ย เท่ากับต้นทุนต่อรูเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุด สองห้า บาทนะครับต่อรูจากเดิม
อืม
หนึ่งจุดหกหก ถ้าเรา regrind และต้นทุนเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า บาทนะครับ ถ้ามาคูณกับจำนวน งานที่ต้องเจาะทั้งหมดครับคุณสุยงานเรามีเท่าไหร่ครับ สามแสน ใช่ไหมครับ
อ่าครับสามแสนรู
อ่ะถ้าเราคูณ สามแสน เข้าไปเนี่ย มูลค่าต้นทุนของเราเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
อืม
ถ้ามูลค่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับจากเดิมที่เราซื้อเนี่ย หนึ่งพัน ดอกต่อเดือนเราซื้อเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอกต่อเดือนเท่านั้นเองครับ
อืม อ่าแต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายส่วน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอันนั้นอย่างเดียวเนี่ยมันน่าจะไม่พอนะครับมันน่าจะมีส่วนที่ cover ไปด้วยเช่นค่าหินเจียค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่า operator คุมเครื่องครับก็จะเป็น hidden cost อยู่ในนั้นด้วยซึ่งคิดรวมๆแล้วก็จะเป็นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ครับแน่นอนครับว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องลับคมเพิ่มขึ้นมามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วน ดังกล่าวที่คุณสุยได้ได้บอกไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเครื่องลักษณะอื่นก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่แปรผันไปอย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องถ้าใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ขนาดใหญ่แน่นอนว่าค่าไฟ ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับค่าหินก็ก็อาจจะเท่าเดิมหรือน้อยลงนะครับก็อันนี้ก็ต้องต้องเอามาเฉลี่ยดูแต่เรื่องของทักษะคนที่
อืม
ต้องเอาไป operate เครื่องถ้าเป็นเครื่องที่มีความซับซ้อนที่ใช้งานได้ยากอันนี้เราต้องจ้างช่างต้องจ้าง engineer ที่มี
อืมอืม
ทักษะความชำนาญสูงแน่นอนก็จะนำมาซึ่งตัว
อืม ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกอืม
ค่าแรง ใช่ครับค่าใช้จ่ายในเรื่องของแรงงานต้องเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับผม อ่า เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อเรานำต้นทุนทั้งสองส่วนที่มารวมกันนะครับ จากเดิมที่ค่าใช้จ่ายดอกสว่านต่อเดือนอยู่ที่ ห้าแสน บาท ตอนนี้ต่อเดือนเราลดลงมาเหลือเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท บวกกับค่า hidden cost ต่างๆเนี่ยอีก สามหมื่นห้าพัน บาท อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เราสามารถประหยัดไปได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ค่าใช้จ่าย ประหยัดไปได้ สามแสนเก้าหมื่น บาทครับ โทษที ตรงนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยหายไปเยอะเลยครับ
จากเดิมที่ต้องจ่ายต่อเดือน ห้าแสน บาทนะครับจ่ายเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เหลือเงินกลับเข้ามา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับและถ้าเกิดว่าเราต้องเอา เรามาคิดในเรื่องของตัวโอเคถ้าเงินที่มันคืนมาเดือนละ สามแสนเก้าหมื่น บาทครับคุณสุย กี่เดือนมันถึงจะคุ้มในการลงทุนเรามาดูกันครับ
อืมครับผม
ในส่วนของตัวเครื่องลับคมถ้ายกตัวอย่างเป็นเครื่องลับคมชนิดนี้ก็คือเครื่อง ซี เอ็น ซี แบบห้าแกนขนาดเล็กนะครับ ไอ้สามเราประหยัดได้ สามแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยคูณแปดเดือนเข้าไปนะครับมันก็จะ cover ในเรื่องของการลงทุนเครื่องจักรพอเครื่องตัวนี้ครับคุณสุยราคามันเพียงแค่ประมาณสามล้านเอง
อือหือแปดเดือน
นะฮะแปดเดือนก็คืนทุนแล้ว
แปดเดือนเองนะครับคืนทุนแล้วโอ้โห
ใช่
แล้วเครื่องแต่ละแบบเนี่ยมันมีราคากี่บาทบ้างนะครับถ้าเกิดเรามี Cutting Tool ที่เป็นดอกสว่านแบบเนี้ยเราควรจะเลือกซื้อแบบไหนถึงจะเหมาะสมอะครับผม
อ่าแน่นอนครับก็แบ่งตามประเภทนะครับอย่างเครื่องตัวแรกนะครับเครื่องกลุ่มแรกละกันที่เป็น ซี เอ็น ซี ขนาดใหญ่กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีขนาดใหญ่ นะครับกำลังกำลังการผลิตสูงทำงานได้ไวแล้วก็ความ precision เนี่ยก็ก็สูงตามด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่มีขนาดใหญ่นะครับราคาเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณนะครับผมประมาณโดยคร่าวๆว่าต้องมีเจ็ดล้านบาทขึ้นไปหรือว่าอาจจะไปถึงประมาณสิบกว่าล้านขึ้นอยู่กับยี่ห้อขึ้นอยู่กับออปชั่นที่ที่แต่ละโรงงานนะครับเลือกซื้อนั่นเองนะครับ
อืม
เครื่องตัวนี้เอ่อไม่ใช่ว่าเอาเครื่องไปตั้งแล้วใครจะใช้ก็ใช้ได้ครับคุณสุย
ครับ
ผู้ควบคุมเครื่องผู้ใช้งานเนี่ยก็ต้องมีทักษะเฉพาะทางพอสมควรนะครับต้องมีความรู้หรือผ่านการอบรมผ่านการ training มาถึงจะสามารถที่จะ operate เครื่องกลุ่มเนี่ยได้นะครับแต่เครื่องกลุ่มนี้นะครับข้อดีของเขาคือเขาสามารถ
อืม
ลับคม Cutting Tool ได้แน่นอนนะครับ
อืม
หรือว่าผลิตก็ได้นะครับเห็นว่าเครื่องเหล่านี้จะอยู่ในโรงงานสำหรับผู้ผลิต
อืม
Cutting Tool นะครับหรือว่าผู้ใช้งานก็มีบ้างที่เขาต้องการที่จะออกแบบ
อืม
Cutting Tool เพื่อใช้งานเองก็จะเป็นโรงงานที่ที่ใหญ่หน่อยนะครับใช้ tool มูลค่าแบบส่วนมากแล้วก็เป็นล้านบาทต่อเดือน
อืมครับผม ครับ
นะครับเป็นล้านบาทต่อเดือนลงเครื่องตัวนี้ไปเนี่ยก็ทั้งผลิตได้ทั้งลับคมได้ก็คุ้มนะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่สองครับก็เป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี ที่มีขนาดเล็กตัวนี้ครับคุณสุย ซี เอ็น ซี ขนาดเล็กเนี่ยมันไม่สามารถ ขึ้น tool ใหม่หรือว่าผลิต tool ได้มันลับคมได้อย่างเดียวเพราะว่าระบบมอเตอร์ที่มันขับเคลื่อนเนี่ยเป็นระบบขนาดเล็กนะครับ
อืม
tool ที่ต้องขึ้นใหม่มันต้องมีการกินการเจียที่ เขาเรียกว่าอัตราการกินลึกต้องเยอะใช่ไหมครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าต้องเจียร่องคายเศษเนี่ยทำ
อืม
footing เนี่ยต้องเจียเนื้อออกเนี่ยถึง ยกตัวอย่าง สี่ มิล หก มิลนะครับเครื่องตัวนี้มันทำไม่ได้กำลังมันไม่ถึงเต็มที่มันก็ได้ประมาณแค่
ครับ
หนึ่ง มิล load มันก็เยอะแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่ง
ครับ
มิลมันก็เลยไปอยู่ใน segment ของงาน regrind งานลับคม
อืมก็คือลับคมได้อย่างเดียว
ลับคมได้อย่างเดียว แต่ก็ครอบคลุม tool hole making เกือบทุกประเภท
อืม
ลับคมตัวดอกสว่านลับคมตัวพวกงาน tool งานกัด end mill ball bull นะครับแล้วก็มาลับคมพวก
ครับ
ดอกตาก็ได้
อืมก็เรียกว่าครอบคลุมทีเดียวครับ
ครับแต่ diameter ได้ใหญ่สุดไม่เกิน ยี่สิบห้า ครับ
อืม
นะครับก็จะจำกัดต่างจากกลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยมันได้ใหญ่กว่านั้นนะครับมาดูกลุ่มตัวที่
ครับ
สาม ตัวที่สามเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับแบบ manual ก็คือต้องใช้คนในการปรับตั้งค่าเซตแกนต่างๆ ในการออฟเซตระยะของตัว cutting tool นะครับก็ ลับคมกลุ่มพวกงานงาน tool งานกัดได้ tool กลุ่มพวกงานทำรูได้นะครับตัวนี้ก็จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องใช้ ทักษะของตัวช่างที่ทำการลับคมเนี่ยค่อนข้างสูง คือต้องมีความชำนาญนะครับเพราะว่าเอา tool ขึ้นมาเซตทีหนึ่งเนี่ยก็ต้องเซตปรับตั้งค่ากันทีหนึ่งนะครับถ้าไม่มีความชำนาญก็จะทำงานได้ช้ามากนะครับ
อืม
ตัวกลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มที่สี่เนี่ยก็ กลุ่มที่สี่เนี่ยก็ใช้ลับคมพวกดอกสว่านนะครับจะเป็นดอกสว่านอย่างเดียวใช้งานค่อนข้างสะดวกง่ายนะครับเพียงแค่ เอาดอกสว่านใส่ไปกำหนด diameter ก็ลับคมได้แล้วแต่
อืม
diameter จะไม่เกินพวกพวกนี้ใหญ่สุดไม่เกิน ยี่สิบ ประมาณ สิบหก ยี่สิบ ก็ maximum แล้วก็ทำงานได้ได้สะดวกรวดเร็วนะครับถ้าเกิดว่าเรามีดอกสว่านแบบพวก high speed อย่างเดียวเลย
อืม
หรือว่า high เอ่อหรือว่า carbide ก็ได้ diameter เล็กๆเนี่ยครับมีจำนวนเยอะๆเนี่ยแล้วก็งานพวกนั้นเนี่ยไม่ได้เน้นความ precision อะไรเจาะให้ได้รูเจาะให้ได้รูเอาใช้เครื่องนี้
อืม
regrind ก็คุ้มครับเพราะว่าราคาเครื่องตัวที่สี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่ง
อืม
หนึ่งไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับแต่กลุ่มที่สามนะครับราคามันประมาณแสนสองแสนสามแสนนะครับส่วนไอ้ตัว
อืม
ซี เอ็น ซี เอ่อ ซี เอ็น ซี ขนาดเล็กผมลืมแจ้งราคาไปนะครับก็ประมาณ
อืม
สามล้านบาทนะครับ
อืมครับ
ก็คร่าวๆสำหรับตัว เครื่องแต่ละแบบนะครับคุณสุย
อืม ครับอ่าวันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องลับคมกัน ไปพอสมควรเลยทีเดียวครับ
พอ พอสังเขป
อืม
โอเคสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับหากเป็นประโยชน์นะครับกับท่านในการรับชมรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ครับ
Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ